พอกันที ฉันไม่ใช่นักแสดง ไม่ใช่นักพากย์มือโปร ฉันทำไม่ได้ ใครวะ
มาเด้อกินข้าวนำกันเนาะ นี่ เมนูนี่เป็นเมนูที่แบบหันเข้าไปไปงานสมัยก่อนเนาะงานแต่งงานทำบุญงานหยังก็ตามเนี่ย กะเป็นเมนูที่แบบว่า พบเห็นได้ทั่วไปก็คือผัดแตงผัดกะหล่ำใส่หมูเนาะนี่เมนูนี่เขามากินนำกันเร็วนี่ มื้อนี้กินบ่รู้ดึกบ่แต่ว่ากับเพิ่งเฮ็ดกับข้าวแล้วเมื่อกี้นี่ เนาะยุ่งก้อยว่าสั่นอืม นี่ เนาะ แตงกวากะหล่ำปีกับหมูเนาะ ส่วนมากเขาเจ้าสิผัดแบบว่า เอาเศษหมูมันๆหมูอ่ะ มาผัดเนาะ เขาไม่เอาสามคน กินข้าวกันมื้อนี้ก็สิย่างอันนี้อยู่เดี๋ยวนี้ ไก่อบฟางก็ย่างอยู่นี่นิดนึงก็แล้วเอามากินให้มันหมดซะเอาตอนแรกว่าสิเฮ็ดซั่วไก่ก็คงจะบ่ได้เฮ็ดดอกกินมันหมดมื้อนี้ล่ะเนาะสำหรับอันไก่อบฟางเนาะ นี่มากินนำกันข้าวมื้อนี้เป็นข้าวกล้องเด้อ บ่รู้สึกแข็งหรือเปล่าเนาะ บ่รู้ว่าแข็งหรือเปล่าใส่น้ำหน่อยหรือเปล่า แต่ก็สิลองกินเบิ่ง มื้อนี้กินข้าวกล้องอีกแล้วค่อนข้างที่สิเป็นแบบว่า พอดี มื้อนี้ข้าวขาวหมดมื้อนี้ก็ไปซื้อมาอยู่แต่ว่าอันนี้หุงไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วสำหรับข้าวกล้องเนาะก็มากินมันอืมมันมีประโยชน์ มันมีประโยชน์นี่ ตั้งกล้องก่อนไปสิหัวซักซะละ ยุพาพรชำนาญหารมาเด้อมากินข้าวนำกันนี่ มื้อนี้ก็ไปตัดผมออกจักนิดนึง เออ ตัดออกนิดนึง ร้านตัดผมเขาเจ้าก็สิให้ตัดผมอย่างเดียว บ่ให้โกนหนวดบ่ให้โกนเคราบ่อิหยังเด้ อืม ร้านตัดผมเปิดอยู่ช่วง เขามีซอสเนาะเขาก็เอาซอส เค เอฟ ซี นี่แหละมากินกับไก่อบฟาง เอาซอส เค เอฟ ซี ของเรามากินกับไก่อบฟางนี่ บ่อยๆมา เป็นซอสพริกเนาะเอ้ยซอสมะเขือเทศ เป็นซอสมะเขือเทศ นี่ต่อไปกินซอสพริกนี่ เป็นซอสพริก ก็คือบ่มีแจ่วนั่นเองเนาะ เฮาบ่มีแจ่วเฮาก็เลยต้องกินกับซอสเนาะสำหรับไก่อบฟางที่เหลือ ไก่อบฟางที่เหลือซั่นเด้ อืมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ย่านเฮียกับเฮีย เอาเสียงลงก่อน ห้าติดลิขสิทธิ์นะขนาดดำแท้ อ่ะ เบิ่งโทรทัศน์ไปนำแต่เบิ่งข้างหลังเพราะว่า คันหันหน้าไปทางพุ่นมันจะมืดเลยเด้พอไฟมันอยู่ทางนี้ จะมืด อืม ข้าวฟางฮะ หอม อืม เป็นจะแซ่บจากข้าวหรือพระพรว่า อร่อย เมนูนี่เด้อ สมัยตะกี้ คันแม่แล้วไปเฮ็ดงานไหม ไปเฮ็ดงาน บ่บ่ว่าสิเป็นงานแต่งงานน่ะ งานบุญนั่น ทำบุญ นี่ ยามเราได้มานี่สิมัก เมนูผัดไข่เอ้ยบ่เป็นผัดไข่ผัดหมูใส่แตงใส่กะหล่ำปีเนาะมันถูกเนาะ เงินงานมักเฮ็ด อืม สาวิตรีกิจทวินน้องตอง น้องตองมากินข้าวเร็ว อืม ตุ้มผัดสยาชั่วมืออย่างกิน อืม ไก่อบฟางเฮา อืม อืม เป็นเมนูสำหรับ คนเป็นเบาหวาน อืม แตงกวา ผัดไข่ใส่เอ้ยผัดหมูใส่แตงกวา อืม อืม แซ่บ ว่าเสียไปลองเห็ดกินเด้อ เนี่ย ผัดกะหล่ำปี ผัดให้มันแบบ สุกๆเลยเด้อเปื่อยๆ อืม กะหล่ำปีใส่หมู อืม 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 เขาก็บักแข็งมาเลยหรอก เขาก็อ่อนดู อืม แพ้มั้ย น้องแพ้ได้ยังกินลวก
มีแต่ขาที่สวย
อืม
ที่สวย
ไก่อบฟางยังเหลือเนี่ยก็เลยมากินเถอะได้แพ้เนี่ย เอาใส่ตู้เย็นไว้ เอาไปเวฟนะ อืมอ่ะ
พวกเราจะทำยังไงต่อ
แซ่บอยู่เดียว เห็นปะ ตอนแรกว่าสิเอาไปเฮ็ด ซั่วไก่ สายไหมมูลพาทีมาเด้อ กินน้ำกัน อืมแคนกระดูกเรียบอ่ะ อืม ไก่อบฟางนี่กินได้หลายวันจังเลยสิสั่งอีกอยู่เด้อนี่ สิสั่งแก๊บฟุตบ้านซาหน่อย อบมาอีกอยู่ อืม ไก่อบฟางอร่อย มีความหอมฟาง หอมสมุนไพร อืม ขิงข่าตะไคร้เขายัดใส่ในตัวมัน เดี๋ยวมีเจียวบอง อืม ชอบกินกระดูกอ่อนมั้ยเซล
หลังจากเงียบ
มา
คุณจะไปตอบคำถาม
ไก่อบฟางสุยังเหลืออยู่ เนี่ย ไก่อบฟาง
มานี่เร็วเข้า
ไปเอาไปอบไมโครเวฟกิน เนี่ยยังกินเซล ไม่ตัดผมไหม เห็นปะ อยู่ตลาดเขาเปิดร้านแล้ว อืม ป้าหนัง หนาอ่อนสิ หนาใสเป็นปะ อืม อืม วันนี้ตู้เย็นก็ยังว่าเสียอยู่ ปิ้งหมู น้องเสี่ยวซ่าน้อยได้กินปิ้งหมู ร่วมตัวกันอีกวะนี่มันเนี่ย ฮะ ซ่าน้อยได้ร่วมตัวกันอีกบ่ อ่านคอมเมนต์ ว่าเดี๋ยวเมื่อใดสิสั่งอยู่เด้อเนี่ย เมื่อใดสิเฮ็ดอีกเนี่ย ใช้อบฟาง อืม ไก่อบฟางเบื่อแล้วอยากกินหนึ่งไก่ หนึ่งไก่ใส่หวด
การปล่อยโซน่าเหมือน
นี่แซ่บเนาะ
ฉันจะแจ้งข้อมูลสำคัญบางอย่าง
หนึ่งเปื่อยๆแหม่เซล หนึ่งไก่แบบ ยั่วๆตำแจว รอบหน้าตามแจวว่าให้น้ำแน่เด้อ น้องเซล ร่วมทุกมือ สุมคนละหน้า คุณแม่คุณแม่ฝนท่าพระจันทร์เนี่ยเนาะ อืม คุณแม่ฝนท่าพระจันทร์สาแก้วมากินข้าวคุณแม่ มื้อนี้เฮ็ดเอง ผัดแตงใส่กะหล่ำปีใส่หมู อันนี้ เหลือแต่กระดูกแล้ว ไก่อบฟาง เด็กน้อยบ้านซาน้อยเฮ็ดมาให้กิน อืม ไก่ต้มน้ำปลาจิมื้อนี้คือแซ่บแต่แซ่บแท้ นี่เซล
คุณหลิวจะให้ฉันเข้าได้ แต่บอกว่าที่ร้าน เราตามความคิดของคนอื่นไม่ค่อยแปลกที่เราตามความคิดคนอื่นไม่ได้
อืม ครับ อืม
โซน่าก็กลัวถูกเกลียดแล้วไง
ชุดปิ้งหมูเลย
คุณคงมีเหตุผลของคุณ บอกฉันไม่ได้เพราะอะไร
ปิ้งหมูก็อยากเนี่ย ปิ้งหมูซ้ำสั้นน้ำมันเยิ้มเยิ้ม
คุณคงค้นพบแล้วที่มีเลือด
อยากยัง แล้วเซลเทียนอีหยังมาฝาก จะทำอะไรมาฝาก บอกมา หืม กินนึกว่าขี้ข้านกินเถอะวะ อืม อืม เบิงกินคุ้มค่าป่ะนี่ รอดูกินต้มน้ำปลา ใกล้บ้านบ่
ที่สร้างเรืออับปางในสิบวัน
ใกล้บ้านอยากกินอยู่ขันใกล้บ้าน ไก่บ้านต้มน้ำปลา ใกล้ตลาดบ่อยาก ใกล้ตลาดมันมั่นโพด มันบ้านกินได้แต่ว่าจักเมื่อ
ผู้เชี่ยวชาญ ที่ฉัน
อืม
เขาตามหาแหล่งเทพมานานแล้ว ฉันเลยช่วยเขาวิจัย
อืม กิน ไก่บ้านต้มน้ำปลากินอยู่อ่ะ ไอ้สองร้อย
เราตามหาเบาะแสเรื่องเลือดมาเป็นเวลานาน
ไอ้สองร้อยเด้อ
แต่พบมันฝังอยู่
ขายเห็ดมา สองร้อยตำมันตำเจียวมาพร้อม ข้าวเหนียวพร้อมเด้อข้าวเหนียวมาจากสิบบาท อืมจะกินกับข้าวเหนียวแม่เซล
คำว่าบ้า
จะกินกับข้าวเหนียว
นี่มันเงือก
มีไปบ้านกับไปกินข้าวเหนียวอยู่บ้านกินหอดข้าวเหนียวว่าสั่น
ฉันในส่วนเองของพวกมัน
กินตำบักทั่ว
อย่างเขาพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง
กินนั่น
การค้าเข้าใจ
ปิ้งปิ้งปิ้งหมู ซื้อมาจากตลาด ปิ้ง ปิ้งหมูปิ้งตับ ซื้อมาจากตลาด ตำบักทั่วกับตลาด อืม คิดหอดข้าวเหนียวแห้ง
กลับมาขายอย่างนั้นเหรอ
อืม
โลกคือสิ่งแวดล้อมด้วยนะเขาจะว่า
อืม อร่อย
คุณจะไปก็อย่างนั้นแหละ
ทีมงานโควิดโควิดสูก็สิม่วนเนาะ มื้อนึงมื้อนึงก็สิหาแต่เมนูมากินเนาะ
สามหมื่นล้านเชื่อคุณ
เห็นบ่ ช่วยเนียนไปเนียนเขาอีเอิญแต่ ทำไม น้องเชื่อว่า ครับไก่บ้านครับ โอเคครับอืม มือจะมากินเทียงแล้ว สร้างแกบฟูด เหมาสองร้อย เห็ดไก่อยู่หน้า อืม สองร้อยต้มน้ำปลามาพร้อมข้าวเหนียวพร้อมแก้วพร้อม รวด รวดครับ มืออื่น มื้อไหนได้กินเที่ยงแล้วมื้ออื่น มื้อน่ะมาส่งเที่ยงอย่างนี้เด้อสิโฆษณาแก็บฟูดให้ ชาติน้อยแก็บฟูด ส่งโดยสาวสวย บัดนี้ผู้ชายก็สิสร้างได้บ่เนี่ยเนาะ ผู้ชายก็จะสั่งแก๊ปฟู้ดบ้านชาติน้อยไปกิน มีเมนูหลากหลาย ใครอยากจะสั่งอาหารกับชาติน้อยก็สั่งได้เลยนะผม ส่งโดยสาวสวยหมวยอึม อืม อืมกินคุ้มค่าเขาวะ ไก่อบฟางเหลือแต่กระดูก คุ้มค่า ไก่บ้านอบฟาง อืม เอิง มื้อ มื้อร้อยกิน ร้อยกินอัน ไก่บ้านต้มน้ำปลา จากทีมงานชาติน้อย อืม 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 อร่อย อืมหมดแล้วเนาะ อืม ออมมี่ ต้องหันนี่เซลเข้ามาแหม่ออม อืม น้องเซลเข้ามาบอกว่าจะทำไก่บ้านต้มน้ำปลามาให้กินอืม น้องแม่กินไหมหรอ ทำปะ พ่อตัดผมเราเป็นในหนาอ่อนมาหนาใสปะ อืม หนาใสปะ หนาอ่อนเนาะ อืมกินหมดแล้ว โอเคเนาะ ซุ้มปิดจันปลาไม้ เดี๋ยวไปบอกกันได้อันแชทปิดจันปลาไม้ อืม โอเค ไปแล้วแม่อิ่มแล้ว เหมือนสิรอดกินไก่บ้านต้มน้ำปลาจากแก๊บพุดสาวบ้านซาดน้อยเนาะ โอเคไปแล้ว